สวัสดีครับท่านสมาชิก We Love Pigeon วันนี้ นกกุเสียก็เอานกมาซ้อม ที่ดอนหอยหลอดนะครับ ออกจากบ้านมา 5:30 มาติดแงกตรง วัดใหญ่บางบ่ออะไรเนี่ย เขาออก นึกว่ารถชนกันปรากฏว่าเป็น การ ยกปูนยกสะพานเป็นท่อนๆน่ะ สะพานกลับรถตรงแถวนั้นน่ะ เขาทำสะพานกลับรถ ติดยาวเลย ไม่รู้ว่ามาทำอะไรกันตอนเช้าๆน่าจะทำตอนกลางคืนรถน้อยๆตอนเช้ารถบรรทุกรถอะไรเต็มไปหมด ปิดเลนกลางหมดเลย นะครับ แล้วติดนี่ไม่ใช่ติด เบาๆนะติดยาวเลย ตอนนี้ถึงดอนหอยหลอดแล้ว ครับ ก็เลยปล่อยนกสายไปเนี่ยกะจะปล่อยสัก7 โมงต้องกลายเป็น 7:15 หรือไม่ก็ 7:30 เพราะนกมันจะต้องพักนะครับ ชมวิวทิวทัศน์รอบๆสวยงามนะครับ ดอนหอยหลอด ที่นี่เขาเลี้ยงหอยเลี้ยง ปลา นะครับ เป็นจุดปล่อยที่สวยงาม นะครับ ธรรมชาติงดงาม เห็นไหมครับ เป็นจุดที่น่าปล่อยนกที่สุด ครับตอนนี้ก็ให้นก ตอนนี้เวลา 7:15 ให้นกกินน้ำกินอะไรก่อนนะครับ หล่อๆสวยๆกันทั้งนั้นเลยตอนนี้ เดี๋ยวทยอยปล่อยทีละนิดทีละหน่อย ตอนนี้ฝึกกินน้ำกันไปก่อน เอากินเร็วๆ เวลาขึ้นรถจะได้รู้จักกินน้ำ ขึ้นรถแข่ง เดี๋ยว 7:30 จะทยอยปล่อยนะครับทีละนิดทีละหน่อย วิวสวยนะครับ นกขุนเสียชอบมาปล่อยดอนหอยหลอดเนี่ย ได้สัมผัสธรรมชาติ สบายหูสบายตานะครับ อากาศบริสุทธิ์ ออกซิเจนบริสุทธิ์ นะครับ เห็นไหมครับ นี่ถนนนี้เข้าไปก็ไปชายทะเลดอนหอยหลอด นะครับ นี่ทิศตะวันออก นี่คือทิศที่นกจะไปนะครับ จะไปตัดเข้าพระรามสองเลยนกอ่ะ ตัดเข้าถนนเวลาปล่อย นกในธรรมชาติมีเยอะนะครับ นกเป็ดน้ำ โอ้ยเจ้าถิ่นมาแล้วเป็นขโยงเลย เร็วมานี่เร็วเด็กๆไปไหนกันมา เจ้าถิ่นเจ้าถิ่น <coughs> เดี๋ยววันหลังจะเอาขนมมาให้ ไม่รู้ว่าจะมากัน เจ้าถิ่น ไปไหนกันมาเนี่ยฮะบ้านอยู่ไหน พรุ่งนี้มานะ เดี๋ยวจะเอาขนมมาให้กิน เอาโครงไก่มาให้กิน สามเกลอ น่าจะเป็นพี่น้องกันนะเนี่ย ไอ้คนใจร้ายพวกนี้เห็นหมายังจะเร่งเครื่องอีกเร็ว เร็วไหมไอ้หนูมันเร็วไหมมนุษย์เนี่ย เร็วกว่าหมาอีก อันนี้เลย โอ้หล่อๆทุกตัวเลยวะโอ้ยหลังอานตัวนึงด้วยสองตัวเลย น่าจะครอกเดียวกันในพวกนี้ อายุยังไม่มาก ครับเดี๋ยวจะเริ่มปล่อย 7:30 นะครับ ปล่อยฝูงแรก 7:30 มานี่มา เร็ว เร็วมา มา ไอ้หนูมาเร็ว มานี่มา มา เร็วมา เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาขนมมาให้นะไปพรุ่งนี้นะ พรุ่งนี้ค่อยเอานะ ไม่รู้ว่าพวกหนูจะมากัน เข้าใจป่ะ เจ้าหน้าดำ หลังอานด้วย อยู่เงี้ยดีแล้วอยู่กรุงเทพไม่ไหว พรุ่งนี้เจอกันไอ้หนู ตัวเมียหนึ่งตัวผู้สอง โอ้รูปร่างดี โอ้มันมีเจ้ามันแบ่งเขตกันด้วยนะแบ่งโซน มันจ้องจะเล่นงานใน ฝั่งนู้น มีสีน้ำตาลสองตัว แบ่งพื้นที่กันแล้ว แก๊งนี้3ตัวแก๊งนู้น2ตัว สวัสดีครับท่านสมาชิก We Love Pigeon วันนี้วันพฤหัสที่ 9 พฤษภาคม 2567 วันนี้กรง DK0BANG0BON เอานกไปซ้อมครั้งที่ 4 ดอนหอยหลอด นะครับ ครั้งที่แล้วนี่ซ้อมนาเกลือตรงนั้นก็คือปากทางเข้า ดอนหอยหลอดคราวที่แล้ว 47 กิโล นี่เข้าไปในดอนหอยหลอดอีกกิโลนึงก็วันนี้ซ้อม 48 กิโลนะครับ เมื่อเช้านี้รถติดมากเพราะว่าเขา ยกสะพาน เป็นสะพานกลับรถนะครับ ทำให้รถติดตั้งแต่เช้า ทำให้ไปถึงจุดปล่อยสายหน่อย ก็เลยปล่อยเวลา 7:30 น.นะครับ ครับตอนนี้ก็ นกใกล้จะมาแล้วครับนะครับ วันนี้ปล่อย ครบแต่ ตกฝูง1ตัวนะครับ05077เป็นห่วงเบอร์3ได้เป็นห่วงเบอร์2บวก3นี่มาแล้วครับ มาแล้วครับ มาชุดแรกเลย ครับ ตกฝูง1ตัวเฉียวหน้าอกมาขนหาย ขนถลอก ก็ดีที่ไม่ต้องเย็บนะครับ หนังกำพร้าถลอก นี่มาชุดแรก ว่าจะซ้อม3วันติดพรุ่งนี้ปรากฏว่าเขาซ่อมสะพานอีกวันหนึ่ง รถคงจะติดอีกก็ ไม่ต้องซ้อมนะครับไม่เป็นไรเพราะเราไม่รีบไม่เร่งเราไปไกลแล้วไปได้เยอะแล้ว ถึงดอนไหหลอดแล้วเนี่ย ไปได้เยอะแล้ว เดี๋ยวไปซ้อมอีกทีก็วันเสาร์ นะครับพรุ่งนี้ให้นกมันพักผ่อนบ้างไม่เป็นไร ทั้งคนทั้งนกได้ทำงานอย่างอื่นได้นะครับ เดี๋ยวให้ดูอีกชุดหนึ่งตามมาชุดที่ตามหลังมา ครับปล่อยก็ไม่ปล่อย ฝูงแรก 7:30 ที่เหลือก็ไม่ได้จับเวลามาชุดแล้วครับ ก็ให้ดู2ชุดแล้วกันชุด1ชุด2ก็ทยอยปล่อยมาทีละนิดละหน่อย ดูเป็นแค่พอสังเขป มาก็กินน้ำกัน ให้น้ำตั้งไว้เลยรอไว้เลยไม่มีการกักน้ำ ก็ดูต่อเนื่องมาอีกชุดหนึ่ง โอเคนะครับ